เลี้ยวอย่างมึงเนี่ยไม่ควรนะกูบอกให้อยู่บ้านนะอยู่บ้านไป ทำไร่ทำนาทำสวนอะไรเนี่ยเข้ามาในเมืองเนี่ยก็ทำตัวเก๋ๆกลางๆพูดจาไม่เป็นเหมาะเป็นควร
เออ
โอ้ยไว้
ด่าใครวะนะ
มันดูไม่น่ามาเจอหน้าพี่ครั้งแรกมันต่อยเลย ถ้าเป็นผมนะพี่นะถ้าผมเจอพี่ครั้งแรกนะ
ว่าไง
โอ้โหผมมีมีดนะผมแทงแม่งให้ไส้แตกเลย
โอ้ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย ไป
โป๊บเสร็จแล้วพ่อ
ไปนั่งนู่นปุ๊บ แล้วเจอป๊าบลงไป แต่ละวี สองคนแล้วนะ ก็ถ้าเห็นแก่เรา ถือว่าเป็นเพื่อนกัน ก็ขอให้เรื่องจบแค่ตรงนี้นะ เราขอ
ตกลง ออกพยา เหตุการณ์ในครั้งนี้ มันจะต้องเกิดครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย แต่ถ้าหากว่าไอ้สองคนนั้น มันไปทำแบบนี้กับใครอีกเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาจะไม่เตือน ว่าพ่อมันไม่สั่งสอนบ้าง แต่วันนี้ข้าขอบใจมาก
พูดยังไงงงๆ
ข้าไปก่อนอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกนะ ข้าลานะออกพยา
ขนาดมันยังยิ้มเลย
มึงทั้งสองตัวนะ ฟังไว้ให้ดีครั้งนี้เป็นโอกาสมึงไม่เป็นไร แต่อย่าให้ถึงโอกาสกูบ้าง กูเอามึง